ดำเนินการพัฒนาครอบครัวไทยไร้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า ระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับสมาพันธ์เครือข่ายชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครับและวันนี้เรามีพยานทั้งทางของกระทรวงพมและก็สมาพันธ์เครือข่ายชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ด้วย
ใช่แล้วนะคะก็ท่านให้เกียรตินะคะขึ้นเป็นพยานด้วยนะคะสำหรับการบันทึกความเข้าใจร่วมกันนะคะในวันนี้ค่ะ
ครับ
ระหว่างนี้นะคะก็ให้ทั้งสองท่านนะคะลงนามความร่วมมือนะคะพร้อมกับ เซ็นพยานด้วยนะคะในครั้งนี้
ครับผม เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียนเชิญทั้งสองท่านนะขออนุญาต ทั้งสองท่านถือแฟ้ม เอ็ม โอ ยู ของท่านท่านยกขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วก็เพื่อที่ยกแบบเปิดนะฮะแบบเปิดท่านอาจารย์โอเคขออนุญาตครับ
ขออนุญาตค่ะ
โอเค
ในท่านั่งก่อนนะคะ
อ่ะ โอเคขออนุญาตครับ
ท่านน่ารักมากเลยนะคะบอกว่าอยากจะให้เห็นภาพชัดเจนนะคะขออนุญาตนะคะในท่านั่งนะคะด้านบนเวทีค่ะ
อ่ะโอเค ครับผมและขออนุญาตลุกขึ้นยืนดีกว่าท่านอาจารย์จะได้เห็นภาพชัดเจนและเราขออนุญาตเรียนเชิญสักขีพยานซึ่งเป็นพลังสำคัญของทั้งสองหน่วยงานด้วยนะครับ
อ๋อได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะเรียนเชิญท่านแรกนะคะนายกิติอินทรกุลนะคะท่านรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ เรียนเชิญนางอภิญญาชมพูมาศนะคะท่านอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนค่ะ เรียนเชิญนางสุดาสุหลงนะคะท่านรองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัว และนางเบญจมาศแก่นเมืองนะคะท่านรองอธิบดีกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวค่ะ
ครับเรียนเชิญทีมพลังเครือข่ายสมาพันธ์เครือข่ายชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ครับเรียนเชิญท่านนายแพทย์ขจิตชูปัญญาเรียนเชิญท่านอาจารย์บนเวทีครับเรียนเชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปวนสุทธิพินิจธรรมครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ครับเรียนเชิญรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุทัศน์รุ่งเรืองหิรัญญาและเรียนเชิญพลตรีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กิดาพลวัฒนกุลเรียนเชิญท่านอาจารย์บนเวทีเลยครับ ครับผมและเรียนเชิญท่านอาจารย์วราพรครับผมเรียนเชิญเรียนเชิญ ทั้งทุกท่านเลยครับเรียนเชิญบนเวทีเลยครับผม
เรียนเชิญเลยนะคะ
และก็เรียนเชิญทั้งสองท่านบนเวทีเลยครับผม เรียนเชิญเลยครับ
เนื่องจากวันนี้นะคะท่านให้เกียรติมาร่วมภายในงานกับเรานะคะกับพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันในการดำเนินการพัฒนาครอบครัวไทยไร้บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
ครับ ครับผมดังที่ได้กล่าวไปนะครับว่าครอบครัวคือพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ทุกๆชีวิตมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะฮะและเติบโตอย่างมีคุณภาพภายใต้ความปลอดภัยความรักความอบอุ่นรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เราสร้างบ้านให้ปลอดภัยปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้านะฮะเราก็จะมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงทั้งกายและใจและแน่นอนครับว่านี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่นะฮะของแต่ละครอบครัวไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรจะมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะครอบครัวที่สมบูรณ์ที่มีคุณภาพก็จะนำพาคนนะก้าวผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้อย่างปลอดภัยเสมอนะครับ
ครอบครัวแข็งแรงนะคะก็จะทำให้สังคมไทยของเรานะคะเข้มแข็งตามไปด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมอาจารย์ขออนุญาตพลังสักรอบได้ไหมฮะขอเป็นรวมพลังนะฮะเรียนเชิญเลยครับโอเค
รวมพลังค่ะ
แล้วก็อาจารย์ปิดแฟ้มโอเคครับ
รวมพลังนะคะไว้ด้วยกันค่ะทุกท่านนะคะมองกล้องที่ช่างภาพสื่อมวลชนของเราได้เลยค่ะ
ครับผมเรียบร้อยครับนะฮะขออนุญาต ปรบมือดังๆนะฮะให้กับการรวมพลังในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจร่วม